Eller har du lang vei til kontoret? På Heiane? Kom ikke mannen din og kjører deg? Å ja, ok. Og din, din mann hjelper deg?
ข้างนอกหนาวมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้ก็เบรกนะคะ เบรกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาดู นี่นะคะอากาศ อากาศเป็นยังไงฝนตกหิมะลงนะคะ ก็ together นะ นี่หลังห้องเรียนนะคะ อันนี้ก็ผู้บ่าวไปวิ่งนะผู้บ่าว ไป ไอ้ห่านี่มันไปดูดบุหรี่ นี่ก็เนี่ยนะ วันนี้ก็มาเรียนประมาณ ยี่สิบห้าคนขาดขาดไปห้าคนนะคะ เพราะว่า เออ นั่นแหละเขาให้ไปดูดบุหรี่ ก็พักเบรกกันนะคะ กินข้าวกินปลา ห้องเรียนเรานะคะ กินข้าวด้วยนะคะ แต่นี่ไม่อยากกินนะ ครูบอกว่าไม่ให้ดูดบุหรี่แถวนี้นะคะ ยังไปดูดอีกนะ ตึกก็มีประมาณทั้งหมดสี่ตึกนะคะ ก็จะเรียนสายอาชีพด้วย พวกเค้ก พวก อะไรต่างๆ พวกทำอาหาร พวกอะไรเนี่ยค่ะ หรือเรียนภาษา นะคะ ที่จะไปทำงานที่โรงพยาบาลก็มีนะคะ แล้วแต่เราถนัดแบบไหนนะคะ อืม วันนี้ก็คุยกันนะคะ ไม่มีคนไทยเลย มี มีตีไม้คนเดียวนะคะ เป็นคนไทยนะคะ ที่เหลือก็มีเวียดนาม ก็ หลายอย่างนะคะ หน้าตาน่ารักกันทุกคนนะคะ ครูก็มีสองท่านนะคะ ครู อืม
So I can eat only most likely from carbohydrate. It's uh, rice and uh, rice. Uh,